สวัสดีครับเพื่อนๆครับ นี่คือโคมไฟหัวเสาโซล่าเซลล์นะครับ ของแบรนด์คนไทยเราเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นของยี่ห้อ Lamptan นะครับ รุ่น Deluxe นะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่พิเศษมากๆเลยนะครับ ผมชอบมากๆเลย คือดีไซน์เขาสวยมากนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพแล้วก็สเปคเขาเนี่ยเป๊ะมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย เอ่อ เพิ่งจะออกมาได้ไม่นานนี่เองนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่เขาทำการวิจัยแล้วก็พัฒนากันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้คือแลมตั้นเนี่ยเขา ไม่ใช่ว่ามี Product ออกมาใหม่ๆ แล้วเขาจะรีบเอาออกมาสู่ตลาดเพื่อขายทันทีนะเขาต้อง ทำการอ่า ติดไว้ภายในบริษัทเขาก่อนนะครับ ดูว่าตัวนี้เนี่ยอายุการใช้งานนานแค่ไหนนะครับ แล้วก็แสงได้ไหมอะไรเงี้ยครับ แล้วเขาจะพัฒนาขึ้นมานะแบตเตอรี่อะไรเงี้ย ตัวนี้เนี่ยหลังจากพัฒนาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ถึงจะออกมาสู่ตลาดทำให้เราเนี่ยมั่นใจได้ครับว่าสินค้าที่เอาไปเนี่ยของแลมตั้นเนี่ยเป็นสินค้าที่ทนนะครับ แล้วก็ได้มาตรฐานนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ย แสงนะครับ แสงเขาเนี่ย สว่างสูงถึง แปดร้อย ลูเมนเลยนะครับ อันนี้คือค่าของแสงคือค่าความสว่างนะหลายๆคนอาจจะคิดว่าแสงก็คือวัตต์ วัตต์เนี่ยไม่ใช่นะครับ วัตต์นี่คือการกินไฟนะ ตัวนี้เนี่ยกินไฟอยู่ที่เพียงแค่ แปดจุดห้า วัตต์นะครับ คือวัตต์ยิ่งน้อยเนี่ยการกินไฟน้อยลง พอการกินไฟน้อยเนี่ยนะครับ แบตเตอรี่ที่มีอยู่เนี่ยก็สามารถทำให้อยู่ได้นานขึ้น อย่างตัวนี้เนี่ยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ตรงเดี๋ยวดึงมาให้ดูนะ แผงโซลาร์เซลล์เขาอยู่บนหัวนี่ครับ เวลาเราใช้เราซื้อไปเนี่ยนะครับ เราก็ต้องดึงแผ่นตัวนี้ออกมานะครับ พอดึงออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะอัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดมืดเขาจะติดเองนะครับ ถ้าเกิดสว่างเขาก็จะดับเองนะครับ เดี๋ยวทำให้มืดให้ดูนะครับ พอมืดปุ๊บ เขาก็จะติดขึ้นมาเองดูนะครับ อ่า ติดขึ้นมาเองนะครับ พอสว่าง ตอนนี้บ้านผมเปิดไฟอยู่ เดี๋ยวเขาก็จะดับลงไปเองนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เขาใหญ่ครับ พอแผงโซลาร์เซลล์เขาใหญ่เนี่ยนะครับ การชาร์จแบตเตอรี่ของเขานะครับ ก็ใช้เวลาน้อยลง อย่างเช่น รุ่นนี้นะครับเขาจะเขียนว่าเขาใช้เวลาชาร์จเพียงแค่ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เขาใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมเอา เดี๋ยวผมจะเอา อ่า รุ่นของจีนนะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าต่างกันแค่ไหน ต่างกันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมบอกสเปคเขาก่อนว่าตัวนี้เนี่ยสเปคเขามีอะไรบ้างนะครับ สเปคของเขานะครับ อย่างแรกคือความสูงใช่ไหมครับ ความสูงตัวนี้เนี่ยสูงสวยงาม ถือว่าใหญ่นะ เพราะว่าเขาสูงถึง สามสิบแปด เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างเขาอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสเปคที่ ใหญ่แล้วก็เหมาะสมกับรั้วบ้านของเรานะครับ ให้ดูแบบสง่ายิ่งใหญ่สวยงามมากเลยนะครับ ตัวเนี้ย แล้วก็ ข้างบนแผงโซลาร์เซลล์เขาเนี่ยใหญ่นะครับ เป็นแผง polycrystalline นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกไปนะครับ คือแสงที่ให้ไปนี่นะครับ เป็นแสง cool white แสง cool white คือแสงที่ไม่ส้มและไม่ขาวจนเกินไปนะครับ เป็นแสงที่นวลตามากนะครับ เหมาะมากครับกับ บ้านเพื่อนๆนะครับ สวยงามแล้วก็แน่นอนครับ รุ่นนี้เนี่ยกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นกันเลยนะครับว่าตัวนี้กับของจีนธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันต่างกันแค่ไหนแล้วเพื่อนๆจะตะลึงครับว่าเอ๊ะมันต่างกันได้ขนาดนี้เลยเหรออ่าเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับ คือแบตเตอรี่เนี่ย ตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่เขานะครับใช้ขนาด สามจุดสอง โวลต์ อ่าความจุของกระแสไฟอยู่ที่ สองหมื่น มิลลิแอมป์เลยนะครับ ซึ่งทางทีมงานแลมตั้นเนี่ยเขาได้วิจัยมาแล้วนะว่า สองหมื่น มิลลิแอมป์เนี่ยนะครับจะสามารถทำให้เขา ติดตลอดทั้งคืน ติดระดับสว่างขนาดนี้ติดตลอดได้ทั้งคืนถึง แปดถึงสิบ ชั่วโมงเลยนะครับ สว่างมากนะครับ ความสว่างเขาเนี่ย แปดร้อย ลูเมนนะอยากให้เพื่อนๆดูชัดๆนะครับนี่ความสว่างเขานะครับผมแอบ นี่ขอใช้ไอ้นี่เป็นประโยชน์หน่อยนะครับ นี่ มืดปุ๊บติดขึ้นมาเห็นไหมครับ ภายในกล่องนะครับ นอกจากตัวโคมเนี่ยยังให้รีโมทมาด้วยเราสามารถปิดได้ถ้าเกิดเราไม่ต้องการเปิดเขานะครับ แต่ว่าก็เปิดไปเลยครับ เพราะว่ามันเป็นอัตโนมัติไม่เสียค่าไฟอยู่แล้วนะครับ เราก็เปิดทิ้งไว้เลยเวลาสว่าง ก็ดับลงไปเองนะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงน้ำหนัก ผมพูดถึงแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็พูดถึงความสว่างนะเดี๋ยวผมจะเอาตัวธรรมดามาให้ดูนะครับ ว่าน้ำหนักเท่าไหร่เดี๋ยวผมชั่งให้ดูกับตาเลยนะครับ ไอ้รุ่นที่ รุ่นที่ ตัวของจีนนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับนี่คือของจีนนะครับ อย่างแรกเนี่ยอยากให้เห็นความสว่างก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ย เคลมว่าตัวเองสว่างถึง สามสิบ วัตต์นะครับอ่าแต่ตัวนี้เนี่ยบอกว่าตัวเอง แปดจุดห้า วัตต์ คือวัตต์เนี่ยมันไม่ใช่ความสว่างครับ เพื่อนๆจะเห็นก่อนอื่นเลยเพื่อนๆจะเห็นถึงความความแตกต่างกัน ตัวนี้เนี่ยจะดูว่ามันอมๆใช่ไหมครับ มันจะมีตัวนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนได้สองสีนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีให้มันใกล้เคียงกันหน่อยไหม เปลี่ยนเป็นแสงสีเหลืองดีกว่า ตัวนี้มันจะไม่มีแสงคูไว้ มันจะส้มก็ส้มไปเลย แล้วก็จะขาวก็ขาวไปเลยนะครับ แต่แลมตั้นเนี่ยเขาทำแสงพิเศษออกมาเขาเรียกแสงคูไว้ ซึ่งแสงคูไว้เนี่ยถนอมสายตามากนะครับ แล้วก็เป็นแสงที่สวยมากๆด้วยนะครับอ่ะให้ดูความสว่างก่อนนะครับ ความแตกต่างกันนะครับ นี่คือความสว่างของแลมตั้น จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยแสงเปล่งกระจายออกมาทำให้บริเวณนั้นสว่างทั่ว ส่วนตัวนี้เนี่ย เห็นไหมครับ เพราะมันจะอมๆนะครับ เดี๋ยวปิดตัวนี้ให้ดูกันก็ได้ ชัดเจนนะครับ อันนี้ดูอมๆนะครับ อมๆกลืนอยู่ข้างในนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยดูความสว่างเขาครับ ต่างกันเยอะมากนะครับ อันดับที่สองเลยนะที่อยากให้เห็นก็คือ แผงโซล่าเซลล์นะว่าต่างกันกี่เท่าตัวนะครับ แผงโซล่าเซลล์ของรุ่นนี้นะครับ อันแค่นี้ครับ แค่นี้นะครับ พอมาวางไว้ตรงนี้นะครับ ต่างกันประมาณสิบเท่านะครับ ต่างกันเยอะมากจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เขาเขียนว่าเขา สามสิบ วัตต์ แต่แผงโซล่าเซลล์เขากลับให้อันอันแค่นี้อันนิดเดียว เพื่อนๆคิดว่าเขาอยู่ได้นานทั้งคืนไหมครับ อาจจะอยู่ได้ทั้งคืนนะครับ แต่ว่าแสงมันก็จะลดลงไปลดลงไปลดลงไปจนสลัวมากๆ ผมคิดว่าหลายๆท่านเนี่ย คงเคยมีประสบการณ์ใช้ ของจีนมาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะเข็ดแล้วว่าโอ้โห ไม่สว่างเลยนี่ขนาดแบบชาร์จเต็มๆมาทั้งวันนะครับ ยังได้แค่นี้เอง หลังจากเนี้ยไปสักประมาณห้าชั่วโมงเนี่ยแสงมันก็จะ drop ลงแทบจะมองไม่เห็น แต่มันก็ยังติดแบบเรืองๆนะครับ ซึ่งจริงๆก็แสงแค่นั้นมันใช้งานไม่ได้ แต่ตัวนี้นะครับ จะแสง ขนาดนี้ตลอดทั้งคืนนะครับ เนี่ยผมก็ต้องมาคอยปิดเปิดเพราะว่าแสง อันนี้เนี่ยจับแสงได้ไม่ดีเท่าตัวนี้ จะสังเกตว่าตัวนี้เนี่ยยังไม่ยังติดอยู่เลยนะ แต่ตัวนี้เนี่ยพอที่บ้านผมเนี่ยมีไฟเนี่ยคือวงจรเขาเนี่ยดีกว่า คือเขารู้ว่ามีไฟอยู่เขาจะไม่ติดให้ ตัวนี้เนี่ยจะติดได้ทั้งคืน แสงระดับนี้ทั้งคืนคือ แปดร้อย ลูเมนนะครับ คือเขา พัฒนาแล้วก็วิจัยมาแล้วว่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเมื่อกี้ผมพูดถึงขนาดความใหญ่ของแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ ที่เห็นชัดเจนมากแล้วก็แตกต่างกันนะครับ ข้อสองนะครับที่อยากให้ดูก็คือน้ำหนัก น้ำหนักเนี่ยบ่งบอกถึงอะไรครับ บ่งบอกถึงวัส วัสดุที่ผลิตแล้วก็บ่งบอกถึงแบตเตอรี่นะครับ น้ำหนักถ้าเบามากเนี่ย แสดงว่าข้างในเนี่ยมันโหลงเหลงไม่มีอะไรใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเอาเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลผมมาให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้ เปิดกันเลยครับ วันนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันกี่กิโลนะครับเดี๋ยวลองเปิดกันให้เห็นแต่จากมือที่จับเนี่ย เบาต่างกันเยอะมากเลยนะ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น ทั่วไปที่เราใช้กันอยู่นะครับ นี่ถูกของจีน น้ำหนักอยู่ที่ห้าร้อยสามสิบห้ากรัมนะครับ หรือว่าห้าขีด ครึ่งกิโลห้าขีดนะครับจำง่ายดีนะครับ ส่วนรุ่นนี้ของ Lamptan รุ่น Deluxe ของเราเนี่ยนะครับ ตัวนี้ที่ผมเอามารีวิวเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักต่างกันเยอะครับ แบตเตอรี่เขาใหญ่มากตัวนี้นะครับ ชั่งกันดูนะครับ น้ำหนักตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า กรัมนะครับ หรือว่า สองกิโลแปด สองกิโลแปดนะครับ กับอันนี้ ห้าขีด สองกิโลแปดกับห้าขีด เพื่อนๆว่าต่างกันกี่เท่าตัวครับ น้ำหนักตัวนี้นะครับ ต่างกับรุ่นนี้ ห้าเท่าเกือบหกเท่านะครับ ประมาณห้าเท่าตัวกว่า ต่างกันเยอะเลยนะครับ นี่คือข้อแตกต่างครับว่าทำไมวันนี้เนี่ยผมถึง อยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยว่าถ้าเกิดเราจะติดหัวเสาสักอันหนึ่งนะครับ แล้วหัวเสาเนี่ย มันเป็นหน้าเป็นตาของบ้านเรา เวลาเราไปที่ไหนแล้วเราไปบ้านเขาเนี่ยสิ่งแรกที่เห็นเลยก็คือเสารั้วใช่ไหมครับ บริเวณริมรั้วนะครับ ถ้ารั้วติดอย่างนี้ครับ ผมว่าดูแล้วไม่ค่อยสว่าง ไม่ค่อยสง่าเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยแสงสว่างดีอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็จะดีใช่ไหมครับในบ้านเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาลงไปก่อนนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูแสงอีกรอบหนึ่งแสงเขาสว่างมากจริงๆนะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยต่างกันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบ้านเพื่อนๆเองเนี่ย แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ บ้านที่เราใช้เองบ้านที่เราอยู่เองนะครับ แล้วอายุการใช้งานนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ได้เป็นสิบ สิบปีนะครับ แน่นอนเลยเพราะว่า แบรนด์ของเขานะครับ เป็นแบรนด์ของคนไทยเราเอง เขาจะไม่ผลิตนะครับ สินค้าที่ เอามาให้เราใช้ได้แป๊บเดียว แล้วก็ต้องโยนทิ้งไปแล้วต้องซื้อใหม่ซ้ำๆซ้ำๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าติดแล้วคุ้มมากก็คือติดทีเดียวจบแล้วครับ กันน้ำทนแดดทนฝนแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป แผงรับ ใหญ่แบตเตอรี่เก็บไฟได้เยอะนะครับ แล้วก็ไฟที่สว่างสุดๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ได้รู้กันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยแลมตั้นอ่ะแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะ บอกอ่าถึงข้อแตกต่างนะเพื่อนๆสังเกตนะครับว่า แทบจะทุกแบรนด์นะครับในท้องตลาดแผงรับโซลาร์เซลล์เนี่ย สงสัยไหมครับว่าทำไมรุ่นนี้มันต้องทำเฉียง อ่านี่คือนี่คือความ ความสุดยอดมากๆของทางแลมตั้นนะครับว่าเขาวิจัยแม้กระทั่งองศาองศาของแดดนะครับว่าแดดการที่แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยรับแดดเนี่ยองศาไหนดีที่สุดอ่าถ้าเกิดแบนๆอย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่า จะรับแสงได้ดีที่สุดก็คือแค่ช่วง ตอนเที่ยงๆนะครับที่แสงแดดเนี่ยมันอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับส่องลงมา รุ่นนี้เนี่ย เขาวิจัยมานะครับว่า แผงโซลาร์เซลล์ควรตั้ง ให้เอียงนะครับ สิบห้า องศา มันถึงเป็นสาเหตุว่าทำไมมันถึงเอียงนะครับ แต่ว่าเอียงเนี่ยมันก็เป็นดีไซน์ที่สวยงามนะครับ มันเอียง สิบห้า องศานะครับ เพื่อที่จะรับแดดได้ตลอดทั้งวันนะครับ ประสิทธิภาพการรับแดดของรุ่นนี้เนี่ยดีกว่ารุ่นนี้เยอะนะครับ เพราะว่าองศาที่เขาทำออกมานะครับ แต่การที่เขาทำองศานี้มาดูทรงดีไซน์เนี่ยต้องให้สวยด้วย ไม่งั้นถ้าเกิดวางอย่างนี้แล้วไปวางทรงนี้ดูไม่สวยนะครับ นี่เขาก็เลยดีไซน์ออกมาให้สวยงามนะครับ น้ำหนักดีมากเลยนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะเอามาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ เปรียบเทียบกันนะครับว่าทำไม แลมตั้นนะครับแบรนด์ของคนไทยที่ทำให้คนไทยเราเนี่ย ภาคภูมิใจเหลือเกินนะครับ ว่าแบรนด์เนี้ยออกมา สี่สิบ กว่าปีแล้วครับ แล้วก็ยังอยู่กับเราอีกนานเลยนะครับ ว่าทำไมเราถึงภูมิใจว่าโอ้ของเขาเนี่ยดีจริงๆนะ ใช้เราไม่ผิดหวังเลยนะ เพราะว่าเจ้าของเป็นคนไทยไง <laughs> นะครับ ขอบคุณมากนะเพื่อนๆที่รับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ